โอ้ พี่น้องเอ้ย จักผักสิตาย จักกัน หญ้ากับมันก็งามแข่งกันพี่น้อง เกิดบ่ดีดอก แต่ว่ากันก็ ขนาดปลูกเรียวๆ นี่พี่น้อง แม่ หม่องงามก็งาม เขียวเอเล่อยู่ ป๊าด อ่อนซ้อน ปลูกแบบเรียวๆ เลยเด้นี่ ปุ๋ยก็บ่ทันใส่ดอกพี่น้อง โอ้ ส่ำนี้ก็ดีคักแล้วล่ะ บุ้ย ต้นแหม สุดยอดแท้วะ แต่ว่าเกิดห่างๆ ดอก หม่องสิบ่เกิด เนี่ยพี่น้อง โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ แต่ว่าหญ้าก็ขึ้น เริ่มขึ้นหลายแล้ว นำคลองมัน โอ้ย เสียหญ้าตัวปะนี่